เปิดคลิปล่าสุดน้องเลอา ลูกสาวไอซ์ อภิษฎา ยิ่งโตยิ่งฉายแววซุปตาร์ ไอซ์ อภิษฎา เปิดคลิปล่าสุดน้องเลอา ส่งสายตาและยิ้มหวาน มองมุมไหนก็เบ้าหน้าฟ้าประทาน ฉายแววซุปตาร์ตั้งแต่เด็กจริงๆ ขึ้นแท่นแม่ลูกหนึ่งเต็มตัวแล้วสำหรับไอซ์ อภิษฎา นักแสดงพิธีกรสาวชื่อดัง ที่เพิ่งให้กำเนิดลูกสาวคนแรก เมื่อวันที่ สิบ มกราคม หกหก ที่ผ่านมา ตั้งชื่อน้องเลอา เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักของครอบครัว เห่อหลานสาวคนแรก และภาพน่ารักๆของน้องเลอาอยู่เรื่อยๆ ผ่านอินสตาแกรมคุณแม่ ล่าสุดสาวไอซ์โพสต์คลิปน้องเลอาลงอินสตาแกรม พร้อมแคปชั่นบอกว่าอาการหลังเข้าเต้า แม่มันจะเคลิ้มอย่างนี้นี่แหละ ซึ่งภายในคลิปน้องเลอา มีท่าทีเคลิ้มจะหลับ มีส่งสายตามองกล้องและยิ้มหวานอีกด้วย บอกเลยว่าโมเมนต์นี้น่ารักใจละลาย จนคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์ คอมเมนต์ชมความสวย ออร่าซุปตาร์จับตั้งแต่เด็กเลย